จริงแล้ววันนี้ตามสคริปต์แล้วมันจะมีแค่เพลงนี้ที่เราร้องด้วยกันแต่ครูมีเซอร์ไพรส์หนึ่งเพลง อยากมอบให้ก็นี่เป็นมินิคอนเสิร์ตของ James ครั้งแรกใช่ไหมฮะใช่ป่ะ แล้วเขามีอะไรกันไม่รู้นะพวงมาลองพวงอะไรอะ แล้ว guest ไม่มีให้หรอ งอนแล้วนะ โอเคครูสนุกสนานกันเดี๋ยวมีเพลงครูมีเพลงให้มอบให้ James หนึ่งเพลง
เอาน้ำนะ
ทำไมแกจะลดน้ำใช่หรอ
ไม่ใช่ก็เห็นว่าอายุเยอะแล้วร้องมันก็แบบ หิวน้ำ
ห่างกับแก11 ปีแค่
เอ้า
รุ่นเดียวกัน
นี่ พี่โจนี่รุ่นครูก้องเหรอครับ
เหยียดผิวแล้ว
ไม่ใช่เป็นห่วง
หนึ่งเหยียดผิวสองเธอเหยียดกับวัยวุฒิฉันอีก
ไม่ใช่ครับคือจริงๆอ่ะกองหิวน้ำเลย
เดี๋ยว อ๋อ ป้ากินน้ำใครป้าเธอ มีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะมอบให้นะครับ นี่คือเพลงที่ ทำไมมือเค็มจังอะลูก ไม่ใช่มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับอยากจะมอบให้กับ James เพราะว่าเห็นเขาเว่นมากแล้วเขาแบบ จะงองแงงงองแงงกับ B9
โยงเข้าเรื่องนี้ตลอดเลย
เลยขออนุญาตมอบเพลงนี้กรี๊ดทำไม
อ่ะ มา
ไม่เข้าใจยังไม่ได้พูดอะไรเลย เพลงนี้ครับ ขอดูเนื้อนิดนึงนะเพราะว่านี่เป็นเซอร์ไพรส์
มีเนื้อด้วยอ่ะ
มีเนื้อด้วยเขาเตรียมมา
คือกองคือกองคือกอง
เลิศ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บอกแล้วไม่มีการเตรียมทั้งนั้น บางเวลาอาจเดือดเป็นโน บางเวลาอาจใช้อารมณ์บางเวลาอาจเกิดเป็นเรื่องใหญ่ บางเวลาไม่อยากจูงมือบางเวลาอาจเริ่มชินชาและไม่รู้ว่าใครผิดตรงไหน อาจจะโกรธกันได้บ่อยๆกับคนอื่นกันนิดหน่อยเรายังมีกันอยู่จำได้ไหม ว่าตอนที่กันแทบเป็นแทบตาย ยังคงอยู่ข้างเจ ไม่มีรักไหนที่ดีทุกวัน เรื่องราว แค่มาได้ฟัง ก็พอเข้าใจ ว่าความรักของใคร มันจริงหากเธอเรียนรู้วิชาอดทน หาก เราผ่านพ้นย่อมได้ทุกสิ่ง หากเรามั่นใจ ว่ารักเราจริงทุกสิ่งมันก็มั่นคง หากเรามั่นใจ ว่ารัก James จริง ให้จำไว้ต้นรัก James อะไรเหรอพูดอะไรผิดเหรอ
โอ้ โทษนะฮะอันนี้คอนเสิร์ต James เดี่ยวนะครับ
ก็เข้าใจไม่เขามีสารฝากมา เขามีของฝากมา
ดูหน้า ผมนะดูหน้าผม
อ๋อ นี่ใส่เสื้อด้วยเลยชัดไหม ชัดค่ะวันนี้ก็โทรบอกก็โทรคุยกัน เขาก็บอกว่าวันนี้เขาติดคอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัด โอ้โหก็เลย
เอาเป็นนะ
อะไรเหรอ
ผมไม่ได้อยากรู้เลย
เหรอ ไม่จริงนะอยากรู้จริงวะอยากรู้ปะรู้อยู่แล้วใช่ไหมรู้อยู่แล้วว่าพี่อยู่ไหน รู้อยู่แล้วครูเข้าใจครูเข้าใจดี
ตายแล้ว
ไม่ก็เลยเขาก็บอกว่า ทำไมตอนคอนเสิร์ตต้น James ไม่เห็นให้ดอกไม้เลย อันนี้ของ James ต้นฝากครูก้องมาด้วยนะครับ ลูก ถ่ายรูปถ่ายรูป มีความสุข
มีความสุขครับมีความสุข
แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ James แล้วก็เห็นพัฒนาการของ James ในทุกๆด้านนะครับตั้งแต่ การร้องนะครับการ groove ของจังหวะ นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการแต่งตัว ซึ่งลั่นมาก
คือ
ลั่นทั้งบนและล่างเลยนะจ๊ะลูก
ลั่นนี่คือความหมายมันคือบึ้กครับไม่บึ้กเหมือนกับมีกล้ามแล้ว
James ไปฟิตเนส ทำไม
กองอยู่บ้าน
เขาไม่นี่รู้เหรอใครตามอินสตาแกรมฉันเหรอมีเหรอ
โอ้ยทุกคนเนี่ยดูหมดเลย
จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริงมีเหรอ
จริงไหมฮะ
ถึงกับมาอับกันเลยทีเดียว
หลัง หลังมาเนี่ยนะตลอดเลยติดเลทตลอดหลังๆมาเนี่ย
อะไร ไม่เลทนะทำเบลอแล้ว
อ๋อ
ทำเบลอแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณมากขอบคุณมากมีเพลงสนุกๆอีกหนึ่งเพลงน่าเซอร์ไพรส์ตลอดนี่คอนเสิร์ตน้อง James เดี๋ยววันนี้ ไอ James ร้องด้วยกันดีกว่ามากับเพลงนี้ครับ
เพลงอะไรฮะ
ไม่รู้
อ่ะ
แล้วเขาจะเรียกเซอร์ไพรส์เหรอ